ยังจำได้ยังจำได้
ใช่
เดี๋ยวฟ้องแม่แม่งโดดเรียนมาพี่เปาใส่ชุดเรียนอยู่เลย
อันนี้เลิกเรียนยังเนี่ยเลิกเรียนยัง อ๋อเลิกแล้วเหรอโอเค
เขาสอบแต่วันนี้วันเด็กเรียน
อ๋อบ่ายโมง 40 บ่ายโมง40ใช่ รอแป๊บนึง
บ่ายโมงอะไรนี่บ่าย 3แล้ว
เอาบ่ายสามเหรอเออบ่ายสาม
ใช่
น้องเลิกเรียนแล้วเหรอครับเลิกเรียนยัง อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ แล้วไอ้คุณไอ้อีกคนนึงไปไหนวะเขาแก๊งดีอ่ะ
ซัลลี่อยู่ไหนซัลลี่อะ ซัลลี่อยู่ไหนซัลลี่
ซัลลี่
ซัลลี่
ซัลลี่ ซัลลี่อันนี้เปาลี่
ซัลลี่ ซัลลี่ไม่กล้าออกจากร้านอุ้ยซัลลี่มา
พอแล้วพอแล้ว
อุ้ย ใครว่าคุณสถานทำอะไรอย่างนี้ไม่เนี่ย
ไม่รู้เป็นคนหาชุดได้มันวะ
ไม่รู้ว่าใครมาชุดมาล่ะ
เซ็กซี่เกินเลยอ่ะ ดูดิ โอ้เรียบร้อยอ่ะวันเนี้ย
มาใส่แว่นด้วย
ใส่แว่นเลยโอเค
ใส่แว่นด้วย
ก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการเลยนะครับนะฮะ
ครับสวัสดีอุ้ย
เราอยู่ที่ร้านไหนพี่เปา
อะไรนะ
ร้านไหนเนี่ยเปิดใหม่เนี่ย
คาชูคาชูใช่ไหม
ขายโยขายโย
คาโยคาชูอะไรโอ้คาโยคา โยอะไรนะเกี่ยวอะไร
โอ้คาโยคาโยเป็นร้านเกี่ยวกับขายพวกแบบคอลเลกชันอะไรต่างๆนานาคอลเลกชันพวกของต่างๆนานา
ให้ คุณสันบอกเลย
ให้คุณสันบอกดีกว่าใช่
ขายอะไรนะครับที่นี่
IP นานาชาติ
IP นานาชาติคืออะไรฮะ IP ก็
ไอพี
มึงใครเนี่ยมึงหลุดตีมอะไรเนี่ยไม่มึงใครเนี่ย เดี๋ยว
ไม่
มึงมาจากเรื่องไหนก่อน
ไม่ตอนแรกอ่ะ
เหมือนมึงหาอะไรได้ก็ใส่
ไม่ตอนแรกอะตัวร้ายผมรู้ไม่ชื่อโมโจโจ้
อ่า
แต่ทีมงานพี่เปาแม่งไปหาพิโกโลให้กูเฉยเลยกูน่างงเลย
เอ้า อ๋อซาลาโอเหมือนกัน
เออ
ไม่มันก็
ได้
กูหาไม่ทัน
คล้ายๆมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
อ๋อ จากโกโจโจ้เป็นพิกโกโลโอเค
เออ
โอ้โห
ใช่
ได้อีกทีครับลุงคำสัน
อะไรนะอะไรนะตอน
อีกทีนะครับซัลลี่
นี้มันไปไม่เป็นแล้วเว้ย
IP ขายคืออะไรนะ
อ๋อก็มี IP ชั้นนำของทั่วโลก
อ่
อ๋อ
แล้วก็มาทำในเวอร์ชันของการ์ดทำมาทำใน
า อ่
อ๋อ
เวอร์ชันของของฝาก
า
อ๋อเป็นของฝาก
เป็น
ใช่
แต่เป็นของลิขสิทธิ์
ของฝาก
ของสะสมด้วยแหละ
ของสะสม
ถูกลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลยไม่ผิดลิขสิทธิ์ได้ไงคุณ
แน่นอน
ดูไหมดูไหม
เอ ใช่ใช่
ถูกกฎหมายว่าถูก
ดูเลย
ใช่ถูกกฎหมายดิ
กฎหมาย
ไม่เปาวี่พาเขาดูไหมพาคนดูดูไหม
พาคนดูดูดีกว่าว่าที่ไหนอยู่ที่
เดี๋ยวให้เปาวี่กับซัลลี่พาดู
อยู่ที่ชั้น5นะชั้น5ไอคอนสยามนะเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ซัลลี่
เออรีบมาดูนะ
ให้ซัลลี่ดูนะ
ต้องรีบมาดูนะ
ซัลลี่ตัวจริงไม่ได้ที่ตัวจริงเดี๋ยวถอดแว่นนี้ถอดแว่นนี้โอ้โหเรียบร้อย
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
ตอนนี้หน้ากูเนี่ยดำไปแล้วเนี่ยตอนนี้
นี่นะครับ อะไร
ไม่ใช่แดงดำไปแล้ว
เรียบร้อย
นั่นแหละครับ
เรียบร้อย
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เรียบร้อย
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
แล้วคราวนี้เราพาไปดูแต่ละมุมดีกว่านะ
ว่าเขาขายอะไรบ้าง
โอเค
แต่ละมุมเป็นไงบ้างอันดับแรกเลยตรงนี้
อันดับแรกเลย
จะเป็น
ตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อน
เอา
อันดับแรกเลยคือมองไม่เห็น
โซน เอาโซนนี้ก่อน
ถอดแว่นดิ
เอาโซนนี้ก่อน
เอาโซน
อันนี้ทอมแอนเจอรี่นะ
อุ้ย
เช็คอินโซนเช็คอินโซนเช็คอินนะ
จะทำเป็นทอมแอนเจอรี่นะลุง
อันนี้มีทอมแอนเจอรี่
นี่ทอมแอนเจอรี่ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอิน
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยอันนี้ Little Pony เหรอการ์ดเหรอ
เป็นทอมแอนเจอ
ใช่
ใช่ใช่
รี่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
การ์ด
การ์ด
เป็นการรวมลิตเติ้ลโพนี่
อ๋อการ์ดโพนี่ การ์ดเป็นพวกการ์ด Little Pony อันนี้โอ้โหนี่งาน rare นะเนี่ย
งานแล
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
กูไม่รู้งาน
ตรงนี้มันติด
พูดไปเรื่อยอ่ะพูดไปก่อนเนี่ย
rare ไง rare
แร item นี่
เขาหายากไง
งานแรงหายากเพราะใบทอง
limited เหรอ
อันนี้อะไร
อันนี้ Free Fire ไหม Free Fire Free Fire
ไม่รู้จักว่า
มีกระบาย
Free Fire
เกม Free Fire จริง
จริงจริงจริง
อ๋อ Free Fire เห
ๆ
เอา
รอ
นี่ไอ้เปาไม่
จริงพี่เปาไปตบหัว
ไม่แล้ว
ศึกษาเลยอ่ะ
ตบคืนเลยตบคืน
เปาไม่ศึกษาเลยอ่ะ
ตบคืน
เปาไม่ศึกษาเลยอ่ะ
ตบคืนเลย
อันนี้คือ Free Fire
ขายกัน
เออ
อันนี้อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงเอขอ
มองไม่เห็นนะ
ว่าเราตกงาน
เปลี่ยนแว่นก่อนเอไม่ได้
อะไรนะลุงอะไรนะ
เอมองไม่เห็นเอสายตาเอียง
ไม่ต้องมีน้องมาช่วยคนนึงใช่มีผู้จัดการร้านคนหนึ่งจะได้รู้ว่าแบบ
โอ้ต้องให้ผู้จัดการร้านทุกคน เออเดี๋ยวผมไปเรียกมา
รายละเอียด detail อะไรทุกอย่างมันเป็นยังไงไงประเด็นอ่ะ
เอ้ยผมพอรู้นะ
มึงพอรู้เหรอ
ผมพอรู้ผมไปอ่านศึกษามานี่มันเป็นการ์ตูนของไทยเนี่ย ชื่อว่าเนชา
มึงพูดไปเรื่อย
จริงๆไปอ่านมา
มึงพูดไปเรื่อยจุก
อันนี้ก็เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหน
อ้าวพี่อยากรู้อะไรลุงเออยากรู้อะไรผมรู้หมด
อุ้ยนาจา
เห็นป่ะ
อันนี้นาจาอันนี้นา
นาจา
นาจา
จา
อันนี้อาจารย์ของนาจา
เห็นไหม อันนี้ลุงเอรู้จริงนี่นาจาอยู่นี่
นี่นาจาอันนี้อาจารย์ร่างอันนี้อาจารย์ร่างสองแล้ว ร่างตูแล้วอันนี้สิพี่น้องอาจารย์
อันนี้ใคร
ลุงเอรู้จริง
มาแล้วผู้เชี่ยวชาญกำลังเดินทางมาแน่นอนครับ
ไหนผู้เชี่ยวชาญไหนผู้เชี่ยวชาญ
กำลังจะมา
ไหนผู้ชายไหนผู้ชายอยู่ไหนผู้ชายอยู่ไหน
กำลังจะมา
ผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว
นี่นาจา
นี่น่ารักอ่ะ
ไม่วันนี้ชื่อบับเบิล เป็น Supergirl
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 อันนี้โซน Little Pony
ส่วน Little Pony
มีอะไรบ้างเนี่ยลุงเอมีอะไรบ้างเนี่ย มีการ์ด
มองไม่เห็นว่ะมองไม่เห็นเหมือนกันจริง
อันนี้ม้าม่วง ใช่ไหม ก็ไม่รู้กูก็เรียกอะไรล่ะก็พูดทีจุก
ไม่เรียกที่ภาษาอังกฤษดิ
มึงก็ถามมึงก็ไม่รู้
ไม่
พูดมาพูด
หรอ
เขามีอ่านเนี่ย
ทำไม เนี่ย My Little Pony
Rainbow Dash
อ๋อเอออ๋อเขามีชื่อบอกอยู่
อุ้ยเฮ้ย ไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพง
109 บาทเอง
109 บาทไม่แพง
เนี่ยราคาเอื้อมถึงได้นะ
ใช่ใช่
อ๋อให้ตรงธีมกับคริสต์มาสด้วย
ๆแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เรารู้จักหน่อย
ใช่
มาละ
สวัสดีครับอันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับครับผม
สวัสดีครับ เป็นแบตครับอันนี้มันจะเป็นเข็ม